ซื้อเบนอ่ะเฮ้ยอยู่นี่ไง ยังไงที่จางไห่
อันนี้คือจี้พี่กล้วยเหรอพี่ไม้เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ละใช่ละส่งสติ๊กเกอร์เนี่ย
อย่าตีน้องบอกด้วยว่าอย่าตีน้อง
ไม่สนแล้ว
อ้าว
มันตัวอะไรมาตาลิแน่นอน
ใช่มาตาลี เกิดใส่เลยไหม
เอา
เอ้า อุ้ยจะได้แล้ว
จะโดนผมตาย
ตายแอมกูกล้วยโดนกูฆ่า
<laughs>
ตายสัตว์
โอ้ย โอ้ยอันติใส่กูเลย
ไปชุบปุกเออปุกกล้วย
ตายเพื่อนมึงก็ตาย
มันชุบแอมกูกล้วยมาละ
นี่นี่มันชุบชุบ
ตายอีก
<laughs>
เพื่อนมึงตายหมด เลย
เอ้ย
เพื่อน
เออ
เพื่อนมึงตายหมดจริงด้วย
เฮ้ยนี่พี่กล้วยเกิดแล้ว
เออ
จุบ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 
เออ
จุบผมก่อน
อย่าเด้อมึงอย่าเด้อกูเอาจริง
เฮ้ยมาจุบมันมามาจุบผม
เอาชุบทำไม
อ่ะ
ไม่เกิดอ่ะ
อย่าทำหนู
เอามันก่อนเลย
อย่ามา
เอามันก่อนเลย
ตายตาย
ต้องเกิดใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยชุบพี่ชุบชุบหน่อยโยงสายโยงสาย
โอ้ย
โยงสายโยงสาย
เกิดความ
โยงสายเลย โยงสาย
โยงไม่ได้ โยงใส่ใครโยงใส่พี่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว
The shadow will shortly begin to spread.
มาแล้ว ขอค่าแอมกุ๊กก้อยมั่งดิ
ลุมพี่ชาย
ตายหนึ่ง
วิ
เออเอา
ป๊อปปี้โดนบล็อก
ชายป๊อปปี้โดนบล็อก
ตายแอมบุกกล้วย
อุ้ย
อย่าตีฟ้านะ เออเออ เออ
ไอ้ตัวไหนแอมกุ๊กก้อย
นะขอโทษนะขอโทษนะ
แห้งแล้วอ่ะ
สงสัยลบเกมเลยอ่ะ ชุบมาแล้วก็ตาย บ้า
ไหนบอกว่าอย่าตีกัน แล้วโอ้โหซ้อมเราก่อน
เออว่ะ
ใส่ไม่ยั้ง
เลย
เออว่ะ
ใส่สุดเลยนะ
ก็มันฆ่าเพื่อนผมอ่ะ ให้ผมทำไง
เออตีน้อง
เออมันตีน้องอ่ะ ให้ผมทำไง รับไม่ได้หรอกเออ
ไอ้บ๊อบบี้ตายก่อนอะ
เออมันทำป๊อปปี้ตายไง เออถ้าโค้กตายยังพอพอว่าเลย เยอะมาฆ่าคนที่ คนที่เขาตั้งใจเล่นน่ะ มายิงนกใหม่เอาธนูมายิงนกตรงนี้
โนโนโน
โอ้ แค่กองกองเดียวผมฆ่าไปเจ็ดเลยว่ะ บ้า ไอตัวใหม่เออแดกเลย เพื่อนมันคือสิงงเนาะโอ้พากูลงทำไม ถ้าจะเจอคนเทพขนาดนี้
อืม
<laughs> เหลือสีนี้
ได้เงิน
ส่งคลิปนี้ให้ไม้เนี่ย
ได้เงินเหรอพ่อเบ
ใช่ได้เงิน
นี่ง้าวน่าจะง้าวไม้เนี่ยสกรีนจำสกรีนได้
แล้วก็ดูเลยว่ารู้เลยว่ามัตตาลีแน่นอน
เอ้ย
เอาพี่เอาตังค์ให้ใคร ถือไว้ตัว
ไม่ซื้อหรอบอก
ก็ไม่พี่เอาตังค์ทิ้งไว้ที่ไงกับโค้กไงเอาตังค์กับโค้ก
มันหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วก็ไม่ต้องซื้อ
มีกระเป๋า
เปิดกันมันเลย
เงาคู่ผมไปไหนวะใครเห็นมั่ง
มันมันฆ่าป๊อปปี้ก่อนนะ
เออ
มันทำป๊อปปี้ก่อน
มึงมึงทำใครก็ได้แต่มึงไม่ควร่ทำคนที่เขาตั้งใจเล่นอ่ะ
ใช
พิมพ์บอกไปดิเจอกันในฟินิกซ์นะ
ไอสองรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
เออชุบมันมีคนมาชุบปั๊บกูเอาต่อ จะด่ากูยังวะ แต่ว่ามันพาไป
เออถ้ากดสามว่าไปอย่างกดคนเดียวไง เพื่อนมันไม่ฟังหรอก
อืม ไม่มันอาจจะฟังอยู่แต่ผมเปิดก่อน
<laughs>
ผมเปิดก่อนเลย ผมเปิดไอตัว ตัวอีคังไห่ เปิดก่อนละกู เอ้ยพี่มีอันนี้นะลืมบอก
อืม
ดับคู่ อันนี้ แปดแฉก
เอาพี่ก็ใช้ดับคู่อยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่มีเงาคู่ด้วย จากศพพวกมันนั่นแหละ
ก็บีพิน
อ๋อ แต่ดูไม่มีดาบคู่อ่ะ
ก็ค่อยไปเอา อันนี้พี่ไว้ตีเป็นเงาคู่เงาคู่พี่หาย
ก็
เอามีอีก
แล้ว
Amkukuay แน่นอนอีคังไห่กับมาตาลินี่
อุ้ย
โอ้เร็วเกินพ่อ ลงแล้วมันลงแล้วเอ้าไม่เอามันวะ
อ้า
พี่โดนอีกแล้ว
กลางแล้ว
สวยเล่นในนี้แหละเล่นในนี้แหละ กลางไหม
กลางอีก
สวย
โอ้ย
สวย เบรกให้แล้วเบรกให้เบรกให้
ขอบคุณ
ตายหนึ่งตายหมด
ตาย
อ้าว
หายเลยอะไรตัวใหม่อ่ะโดนพี่ กระทุ้งเข้าไป ยังไงพี่เงาคู่
อ๋ออ๋อมันไม่มีอะไรนะ อะไรนะ บัวขาวแล้วเหรอ
เราออกแล้วเปล่า
ไม่ อ๋อออกแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บัวขาวไม่ต่อสัญญา
<laughs>
ไม่หยอก Street Fighter มาแทนไง มาก็มาสักเกมโบราณเลย เงา พัดสามโบกนะใครจะเอาพัด
ครับโบงไม่พอเมา
The shadow will shortly begin to spread.
โบกนี่ฝาโอ่งนะ
<laughs> ตายตั้งแต่ครึ่งโอ่งแล้วล่ะ ครึ่งฝา
หนึ่งองคุลีพอดีอะ ทำไม frame rate ตกวะ
ไม่มีไฟเลย เอาเพลิงเอาเพลิงอยากโดนบล็อก
The shadow thickens.
ไม้ไม่อยู่แล้วก็เหงาไม่นานแล้ว
แกอาจจะดูเราอยู่ก็ได้
ดูได้เหรอ
ได้ก็เราแพ้
ก็ถ้าตายแล้วมันก็จะดูอ่ะ
ใช่
ถ้าตาย
ไม่ถ้าเรามองในแง่ดีนะบางทีเพื่อนเราเขาอาจจะ มาเพื่อให้เราปั๊ม ulti ก็ได้เออ
อืม มาช่วยอัพแรงอย่างเงี้ย
เออไม่ปั๊ม ulti ไง
ถามว่าดูอยู่เหรอ ดูตี้เทพอยู่เหรอ
ไม่ต้องบอกว่าดูอยู่หรอบอกว่ากดใหม่ได้แล้วว่าเงี้ย
<laughs>
เอาฟินิกซ์
ใช่ดูอยู่กดใหม่ได้แล้วไอ้
<laughs> กดใหม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่มีไม่รอดักอีก
แค้นเหรอ
แอนนี้ต้องจำละเอ้
แค้นโว้ย
เออ
หาเงาสวยจัง
ซื้อ
เล่มนี้เงาสวยจัง ยืมหน่อยนะ
อืม บอกลองบอกไปสิ ไม้ก็เล่นทาเกดาโหดเกิน
มา อันนี้แพ้แน่นอน เห็นไหมโดนแช่งละกองแช่งเยอะ
โอ้โหเออร์เซเกอร์
อุ้ย
ตาย ตายเลย อู้จะตายแล้ว สวย อืม
อืม
สวย
เกาะเหี้ยไม่ทัน นึกว่าจะเกาะ
อ้าชนะอีกแล้ว
ก็ว่าพี่
ชนะแบบอหย่างวะ
โหอีหยังวะเฉย
<laughs>
โอ้โหเสียใจ
เก่งที่สุดเลย
ดูชื่อก่อนนี่ไม่ใช่ Amkukuay นะ
The shadow will soon spread.
รู้ว่าอยู่นี่คือขยี้
<laughs> สะใจ มันเอาอะไรไปแล้วไปร้านก่อนไป ผมมีเงาคู่แต่ผมเอ้ย มีดาบคู่แต่มีเจนเงาคู่อยู่นี่
อยากเปิดกระเป๋ามาก เลยว่ะ
The shadow spreads.
เออ ปองไม่เต็มอยู่
เฮ้ยคน
อยู่ร้านค้า
ไปร้านเราไปร้านไปร้าน
อยู่บนหลังคา
ร้านก่อน ร้านก่อนนะเรามีไฟฟ้า
อยู่บนหลังคา
เออ เราสู้ได้ผมมีไฟฟ้าช็อตอยู่
เข้าไหนบอกว่าจะเข้าร้าน
เข้าอยู่นี่ไง เฮ้ยเบนใคร
เบนมัน
เป็นมันเป็นมัน
เราไม่มีเบน
เหี้ยลบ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 ออกซ้ายออกซ้าย ลงลง
พี่หิวหน่อย
กูวิ่งอยู่ ว่ามันอยู่ไหนวะ
ตายหนึ่ง
มันลุมหนูอยู่
อย่าเข้าเบน ลงสายพี่
น็อตพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โอ้ เจ็บปวดเหลือเกิน ไอเด็ก
ปั๊มไม่ขึ้นแล้วนะ
ไปเลย
โอ้ยพี่เอ้ย
มันแรกว่ะ
มันก็ต้องแลกกันแล้วไม่มีอะไรเสีย
โอ้ย
อ่าแต่
ปั๊มขึ้นอยู่
โอ้โห มันรอด
เราได้แง่หวาเพื่อนมันตายข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ตายวงอ่ะ
ตายอยู่ดีตายสองอยู่ดี
ตายหนึ่งตายสอง อีกหนึ่งรอด
ไม่รอดหรอก
น่ะ
มันกลับเอาเรา คลิปนี้ไม่ได้เผยแพร่ งด เดี๋ยว <laughs>
อ่ะ
ติดบูลลี่เยอะเกิน
<laughs>
เก็บไว้เก็บไว้ตอนค่ายแอมกู